สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำยายสุ่ม มื้อนี้บ่ข้าวเที่ยง หมูทอด ป่นกะปูจ้ะ บวกกับผักตำลึงลวก มะเขือพวงเก็บมาจากต้นมื้อเช้านี่ อืมกับบักเขือเจ้าของ <laughs> บักเขือเจ้าของได้บ่กี่หน่วยดอกจ้ะ อืม บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะมันจะมีมะเขือเนี่ยก็ปลูกเอง เขือพวงด้วย เอาง่ายๆคือผักทุกอย่าง อยู่ในสวนยายสุ่มเบิดเลยนะจ๊ะ ปลูกอะไรก็ได้กินเนาะพี่น้องมากินข้าวนำกันโอ๊ย ฮ้อนอาบน้ำ อาบน้ำมาใหม่ๆพี่น้องจ๋าก็สิปะแป้งแน่ <laughs> ทำงานยายสุ่มปกติก็อาบน้ำแล้วก็สิทาแป้งแบบนี้ล่ะพี่น้องก็สิบ่ได้ทาให้มันสวยงามเนาะทาให้มันเย็นทาแป้งเย็นพี่น้องจ๋า บวบมา แซ่บๆนำกัน ป่นกะปู อืม เขือพวงของตัวเอง ขออนุญาตกัดเลยเด้อพี่น้อง กินคนเดียวคนอื่นเขาอีกกินอิ่มเบิดล่ะ เขาบ่อยากอยากออกกล้องกินเขากินอิ่มไปแล้ว บางคนเขาก็บ่อยากออกเนาะอย่างเช่นลูกชายยายสุ่มบ่อยากออกกล้องนำแม่ มาจ้ะ ป่นอีปูนาใส่ปลาทู บวบหวานหวาน เก็บมื้อเช้านี่ นี่หาหน่วยบักบวบแต่บ่ได้ถ่ายคลิปดอกจ้ะ ว่าถ่ายไปก็คือ ที่แบบเก่าๆน่ะพี่น้อง แล้วโดนถ่ายเที่ยเนาะ อันนี้หมูทอดอันนี้ยายสุ่มบ่ได้เฮ็ดเด้อ ลูกชายเฮ็ด ลูกชาย ลูกชายในที่นี้ก็คือหลานนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> บางคนสิว่าอ้าวยายสุ่มคือว่า ว่ามีครอบครัวคือมีลูกลูกก็คือลูกน้องสาวยายสุ่มเลี้ยงมาแต่น้อยเพิ่นเอิ้นยายสุ่มว่าแม่ ยายสุ่มก็สิว่าลูกเจ้าของ <laughs> โมเมเป็นลูกตัวเอง เลี้ยงเพิ่นมาแต่ขวบหนึ่งพี่น้องจ้า ก็จะเอิ้นแม่ มาแซ่บๆนำกันกินข้าวไปคุยไป แต่ว่าพ่อยายสุมสอนว่าเวลากินข้าวอย่าคุยกันว่าซั่น พ่อพ่อกับแม่สอน ว่าเวลากินข้าวห้ามคุยกันในพาข้าวพ่อกับแม่ว่า วันนั้นล่ะค่ะเขาแตกบ้านแตกเมืองมา สิได้กินบ่ข้าวคาแต่คุยกันพ่อพ่อพ่อกับแม่ว่าคาแต่เว้ากันเนาะเว้าภาษาบ้านบ้านพ่อกับแม่ว่า อั่นฟ้าวกินว่าซั่นฟ้าวกินฟ้าวแล้วเพิ่นสิสอนส่วนมากพ่อยายสุมสอนลูกสิสอนในพาข้าว เพราะว่าหยัง มันอยู่ร่วมกันเบิดซุคนมันพร้อมหน้าพร้อมตาเวลากินข้าว พ่อกับแม่ยายสุมสิสอนลูกสอนยามกินข้าว ยามกินข้าวบ่ให้เว้ากันว่าซั่น ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว เฮ็ดจั่งใดค่าเขาแตกบ้านแตกเมืองมา สิบ่หิวสิบ่สิบ่หิวบ่คาแต่สิกินข้าวบ่อิ่มนะความหมายของพ่อ กินข้าวบ่อิ่ม จำคำพ่อสอนได้เนาะพี่น้อง แต่ซุมื้อนี้บ่ <laughs> คันตั้งวงลงกินข้าวมีแต่คุยกัน <laughs> มันเสื่อมหรือมันหยังก็บ่จัก <laughs> กินข้าวไปคุยกันไปซุมื้อนี้เด้อ พ่อแม่สอนว่ากินข้าวห้ามคุยกันว่าซั้น แล้วก็ อย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาเว้าพ่อสอนอย่ากินข้าวโตโสความเพิ่นพ่อกับพ่อกับแม่สอน ว่าอย่าความหมายว่า ความหมายคือว่ากินข้าวโตอย่าโสความเพิ่นพ่อสอน ความหมายคือว่ากินข้าวอยู่เรือนเจ้าของอย่าเอาพื้นคนอื่นมาเว้า พ่อยายสุมสิสอนแบบนี้ล่ะจ้ะ พ่อกับพ่อกับแม่สอนมาดีดี <laughs> สิใช้มือแหน่ก็สิใช้ช้อนแหน่เนาะจ้ะยายสุมกินข้าว วันนี้ได้ถ่ายคลิปกินข้าวเพราะไม่มีใคร ดูด้วยเขากินก่อนยายสุมเสียสิแล้วอาบน้ำแล้ว เอากินอิ่มไปแล้ว มาพี่น้องว่าสิว่าโอ๊ยแม่ใหญ่นี่คือ <laughs> บ้าสะเลเตช่วงนี้มันออกดอกเนาะพี่น้อง เพิ่นออกดอกยายสุมเป็นคนมักดอกสะเลเต มักคือแม่น่ะแม่ยายสุมก็มักมัก เมื่อคืนนี้เก็บมาให้แม่อยู่ช่อห้าดอกบ่เอาม้วนม้วนม้วนใส่ใบเพิ่น เพิ่นจั่งบ่เหี่ยวไวเนาะจ้ะ <coughs> ก็ไปวางไว้ให้แม่หม้องรูปเพิ่นน่ะกรอบรูปพ่อกับแม่ มีตำรา หมอดูอยู่ เจ้าหนึ่งว่าห้ามเอารูปคนตายไม่ว่าจะเป็นรูปใครเอาไว้ในห้องนอน เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็บ่รู้ล่ะว่ามันสิดีหรือชั่วเพราะก็ว่ารูปพ่อกับแม่เจ้าของ ก็เอาไว้ในห้องนอนแล้วก็หัวเตียงพร้อม <laughs> อืมกี่นาทีแล้วเนี่ย อืมหกนาที อ่ะพี่น้องยายสุมกินข้าวไปคุยไปเนาะจ้ะ แซ่บๆนะยายสุมยายสุมสิตั้งกล้องไกลแน่เนาะจ้ะตั้งอยู่ขอบโต๊ะผลโต๊ะโต๊ะโต๊ะมันใหญ่ไหมพี่น้องโต๊ะมันกว้างยายสุมก็เลยเอากล้องตั้งไว้อยู่ขอบโต๊ะ ก็สิเบิ่งไกลๆแน่ บวบหวานหวาน สำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะ เขามาใหม่ก็สิบ่ฮู้ว่า ยายสุมอยู่ไสคือปลูกผักกินเนาะจ้ะอยู่บ้านอยู่บ้านนอกบ่ บ่จ้ะยายสุมอยู่สมุทรปราการเขตปริมณฑล เป็นโรงงาน เป็นโรงงานแล้วก็จะแบ่งที่ไว้ประมาณ ยี่สิบตารางวาปลูกผักกิน นอกนั้นก็สิขึ้นโครงแบบโครงโรงงานหมดเลย แบ่งแค่ตรงนั้นน่ะแค่ยี่สิบตารางวาไว้ปลูกผักกินพี่น้องจ้ะ ก็ได้ผลอยู่ปลูกปีแรกๆนะก็สิบ่ได้ผล เนี่ยปีที่สามแล้วที่ปลูกผักกินแบบได้ผลแบบงามอ่ะ ย่างเขาปีที่สาม แต่งามจริงๆแค่สองปีนะคะ ที่ดูว่างามเต็มสวนนะแค่สองปี ปีแรกอ่ะมาล้อมมาแหลมพี่น้องเอ้ย สิแล้วง่ายบ่ค่ะแต่ว่า จะสูงคนเบาหลายเนาะจ้ะ อืม บ่ต้องหวดออกพี่น้อง ตำลึงยอดตำลึงอ่อน ยายสูมบ่เอาไว้หลายแต่ตำลึงมันหกเอาไว้เงาเดียว อันเอาหน่อยยายสูมถอนออกเบิด เอาไว้เงาเดียวแต่ว่าอยากได้หลายคือ มะระขี้นกอ่ะ อยากได้เยอะๆ เวลาเก็บมะระขี้นกมายายสูมสิบอกน้องๆว่าเอากินแน่ว่าซั่น เอายาว พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ คลิปนี้ยายสูมากินข้าว ให้พี่ให้น้องอยากนำเนาะจ้ะ หมูทอดป่นกระปู ป่นอีปูนาใส่ปลาทูปลา บวบลวกบวบจ้ะ บวบเจ้าของปลูกเอง ผักก็ปลูกเองบักนาวกันในสวนนี่แหละจ้ะของทุกอย่าง ยกเว้นหมูนะคะที่ซื้อแล้วก็เครื่องปรุงข้าวก็ข้าวมาจากบ้านข้าวตัวเองไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุก ทุกคนเด้อจ้ะ ขออนุญาตปิดกล้อง